เคล็ดลับการทำมะระยัดไส้หมูสับให้หอมใสมะระขมน้อย น้ำซุปสีสันน่ากินเริ่มเลยครับ อันดับแรกผมใช้มะระเลือกที่ตาห่างๆนะครับอวบๆจะขมน้อยครับ จากนั้นเอาไส้ออกครับ ผมใช้ด้ามช้อนสั้นนะครับ หมุนๆแบบนี้จะเป็นวิธีการเอาไส้ออกที่ง่ายและสะดวกที่สุดเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยจากนั้นนะครับ จะแช่ไว้ในน้ำเกลือครับผม น้ำเกลือก็ง่ายๆเลยครับ น้ำละลายเกลือแช่ทิ้งเอาไว้เลยครับ ตรงนี้จะช่วยลดขมได้นะครับ แล้วเพิ่มสีสันด้วยครับ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันครับ เริ่มจากพริกไทยเม็ด รากผักชีครับ โขลกแค่พอแหลกครับ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมผมจะแกะเปลือกสะอาดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็โขลกรวมกันให้แหลกพอเลยครับ จากนั้นใส่เนื้อหมูสับลงไป โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสชาติครับผม เริ่มจากซีอิ๊วขาวครับ อัตราส่วนขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ น้ำมันหอยครับ ผงปรุงรสหมู น้ำตาลทราย จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ พอเข้ากันดีเรียบร้อยหมักไว้ 5-10 นาที แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยครับ วุ้นเส้นพยายามตัดให้สั้นนิดนึงครับ จะได้แยกออกจากกันแล้วก็ยัดได้ง่ายๆครับ จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้วุ้นเส้นเข้ากับเนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้ครับ นำมะระที่เราขูดไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นำไส้ที่เราหมักเมื่อสักครู่ใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสุกเนี่ยจะขยายตัวแล้วจะหลุดออกมาจากมะระครับ ประมาณนี้ครับ ตอนต่อไปเราจะมาเตรียมน้ำซุปกันครับ โดยเริ่มจากกระดูกซุปครับ นำลงไปลวกกับน้ำเดือด1ครั้งก่อนครับ เพื่อลดคาวลดเลือดต่างๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับตั้งซุปได้เลยครับ ใส่ซุปก้อนลงไปครับ ตามด้วยกระดูกซุปที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่ครับ ตั้งรอจนเดือด พอเดือดแล้วเรียบร้อยใส่มะระที่เรายัดไส้เรียบร้อยลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ตั้งรอให้เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งทยอยช้อนฟองออกจนเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเหลือน้อยได้ครับผม ลดไฟลงมาเป็นไฟอ่อนครับ ตุ๋นเรื่อยๆครับผมใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าน้ำซุปจะได้ใสทุกอย่างจะได้สุกเปื่อยครับ นี่ครับใสๆแบบนี้เลยครับผม เสร็จแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอีกรอบนึงครับ น้ำปลาอีกเล็กน้อยครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เวลาทานเราก็จะโรยด้วยต้นหอมหั่นท่อนครับผม เพิ่มกลิ่นหอมของเมนูนี้ครับ อัตราส่วนก็ขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมลองทำกินกันดูครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆครับผม